นี่ อีลูกพ่อแม่ไม่สั่งสอน นี่มันโต๊ะกินข้าวใครใช้ให้แกเอาตีนสกปรกสกปรกขึ้นมาแบบนี้ฮะ
ถ้าไม่พอใจเนี่ยก็อัญเชิญไปกินที่อื่นค่ะตรงนี้เนี่ยฉันจะตัดเล็บ
นี่ มันเราญาติหายไปไหนหมดฮะ
มารยาทฉันเนี่ยมันไม่ได้หายไปไหนหรอกแต่ฉันเก็บไว้ใช้กับคนที่มันคู่ควร
น้อย อีพวกชั้นต่ำอีพวกตลาดล่าง ถ้าฉันรู้ว่าสันดานแกเป็นแบบเนี้ยฉันไม่รับแกเป็นสะใภ้ตั้งแต่แรกหรอก
หยุดเลยนะแม่
ทาม ลูกกลับมาก็ดีแล้ว เมียลูกอะมันสันดานเสีย
พอเลยแม่ แม่ทำแบบนี้กับเมียผมหลายรอบแล้วนะ เมื่อไหร่แม่จะเลิกหาเรื่องสักทีอะ
แม่แม่ไม่ได้หาเรื่องนะลูกแต่มัน
พอแม่แม่ไม่ต้องพูด ผมไม่อยากฟังอะ แก้มขึ้นห้องดีกว่า
ค่ะ
อีแก้มอีสะใภ้เฮงซวย
แก้ม คุณเจ็บตรงไหนไหม ผมขอโทษนะ ที่ทำให้คุณต้องมาเจอเรื่องอะไรแบบนี้ แม่นะแม่ ทำไมเป็นคนแบบนี้ก็ไม่รู้
ทามคะอย่าไปว่าแม่เลยค่ะ
คุณยังจะปกป้องแม่ผมอีกเหรอ ผมว่าปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้แล้ว ผมต้องหาบ้านให้แม่ย้ายไปอยู่ที่อื่น ถ้าปล่อยไว้แบบนี้คุณโดนรังแกทุกวันแน่เลย
คิดได้แบบนี้ก็ดีรีบๆย้ายออกไปเถอะก่อนที่กูเนี่ยจะทำอะไรไปมากกว่านี้กูเองก็ทนไม่ไหวละไปได้สักที
ทามคะ จะดีเหรอคะ
ดีสิ เราจะได้อยู่ด้วยกันด้วย จะได้ไม่ต้องมีใครมารบกวนคุณไง
จะไปทำงานแล้วเหรอลูก
ครับ
คุณแม่คะเรื่องเมื่อวานเนี่ย หนูต้องขอโทษคุณแม่ด้วยนะคะ
แม่ ผมว่าจะหาที่อยู่ใหม่ให้แม่
นี่ แกหมายความว่าไงแก จะไล่แม่ออกจากบ้านแกงั้นเหรอ
ก็แม่ชอบรังแกเมียผมอะ ระหว่างนี้แม่ก็ทำตัวดีๆแล้วกัน
เอองั้นเดี๋ยวหนูไปชงกาแฟมาให้นะคะ
เห็นไหมแม่ แก้มเขาดีกับแม่ขนาดไหนอะ ผมไปทำงานก่อนนะครับ
อุ๊ย หลุดมืออะ
แก้ม
นี่ค่ะ
เธอเอาอะไรมาให้ฉันกิน
ก็กาแฟไงคะ ไม่เห็นเหรอ
ก็เห็น เห็นว่าเป็นกาแฟ กาแฟที่เป็นขี้ตีนของเธอ ฉันไม่อยากกินหรอกนะ
แม่
ไทม์คะแม่ของคุณจะเทกาแฟใส่หัวฉันอะ
ทำไมคุณถึงได้สันดานเสียขนาดเนี้ย
นี่คุณทำบ้าอะไรของคุณเนี่ย
ทำไมอะ ร้อนเหรอ ก็ดี สันดานเสียของคุณเนี่ยมันจะได้ระเหยออกไปบ้างไง
พี่ทาม สองสามวันวันนี้พี่ไปไหนมา
พี่ไปประชุมที่ต่างจังหวัดมา มีอะไรปะ
ไม่มีอะไรหรอกพี่บ้านเราก็อยู่ใกล้กันแค่นี้ วันก่อนนะผมได้ยินเมียพี่กับแม่พี่อะทะเลาะกันหนักเลยนะ เมียพี่ก็ไม่เบาเลยนะ
เฮ้ย เป็นไปได้ไงหลง เมียพี่ปกติไม่เคยเถียงใครเลยนะ
นี่ไง ผมว่าละ ถ้าผมเอาเรื่องนี้มาบอกพี่ พี่ต้องไม่เชื่อผมแน่นอน ผมก็เลยถ่ายคลิปไว้ไง เดี๋ยวพี่ก็หาว่าผมใส่ร้ายเมียพี่ พี่ลองดูนี่
นี่ จะไปไหนอีกฮะ ผ้าที่กองไว้เนี่ยทำไมไม่ซัก
จะไปช้อปปิ้งมีปัญหาอะไรปะ
มีสิ จานเนี่ยใครกินก็ล้างด้วยนะ
นี่ถ้าทนไม่ได้เนี่ยก็ไปเก็บล้างเองสิ แม่นี่ชอบสารแหน่ชีวิตหนูจังเลยเนาะน่าเบื่อชะมัดเลย
ก็ฉันแก่แล้วแกเป็นสะใภ้แกก็ต้องทำซิ
เป็นแม่ผัวเนี่ยอย่าเยอะได้ปะเดี๋ยวก็ตบปากแตกหรอก
นี่แก
หยุดเลยนะ ฉันจะออกไปข้างนอกละ อ๋อแล้วเสื้อผ้าเนี่ยก็ฝากซักให้หมดด้วยนะเพราะว่าถ้าถามเขากลับมาเนี่ยจะไม่มีใส่
เฮ้ย นับวันนะ เฮ้ยจริงเลยสะใภ้เนี่ย
ผมไม่คิดเลยนะ ว่าคุณจะเป็นคนแบบเนี้ย ต่อหน้าผม คุณก็ทำตัวดี พูดจามีมารยาท แต่ทำไมลับหลัง คุณถึงได้ทำตัวต่ำแล้วก็สะทุนขนาดนี้
ใครมันจะไปทนไหววะให้ฉันมาอยู่บ้านหลังนี้แล้วให้ฉันเนี่ยทำงานบ้านทุกอย่าง แล้วยังไม่พอยังพาแม่ของคุณเนี่ยมาอยู่บ้านหลังนี้อีก คุณเนี่ยหวังจะให้ฉันเนี่ยปฏิบัติดูแลแม่ของคุณงั้นเหรอฝันไปเถอะ ฉันจะบอกอะไรให้คุณรู้ไว้นะตอนที่ฉันอยู่บ้านฉันเนี่ยพ่อกับแม่ของฉันเนี่ยทำให้ฉันทุกอย่างไม่เคยให้ฉันทำอะไรเลย แล้วฉันเนี่ยแต่งงานมาเป็นสะใภ้ไม่ได้มาเป็นขี้ข้าเว้ย แล้วตอนที่ไปขอฉันแต่งงานเนี่ยสินสอดก็แค่ทองหนึ่งบาทกับเงินแค่ไม่กี่หมื่นแต่จะให้ฉันเนี่ยมาทำงานบ้านอย่างกระทาสเนี่ยนะฝันไหมเถอะ อ๋อ แล้วถ้าจะให้ฉันทำงานบ้านให้เนี่ยก็จ่ายเงินมาให้ฉันสิเพราะว่าคนอย่างฉันเนี่ยไม่เคยทำอะไรให้ใครฟรีๆ
ผมไม่คิดเลยนะ ว่าคุณจะเป็นแบบเนี้ย ทำไมอะแก้ม ก่อนแต่งงานกันอะคุณก็เห็นดีเห็นงามไปด้วยหมดอะไม่เห็นขัดอะไรสักเรื่องเลยเนี่ย แล้วเพียงตอนนี้คุณเป็นแบบเนี้ย เนี่ย ถ้าคุณอยากอยู่บ้านสวยๆทำตัวเหมือนคุณนายอะ ผมแนะนำนะ ให้คุณไปหาเสี่ยเลี้ยงนู่น
นี่คุณกล้าไล่ฉันออกจากบ้านเหรอฮะ
ก็เออดิ ในเมื่อคุณไม่พอใจเนี่ย ผมก็แค่หาทางออกใหม่ให้ไง
คุณพูดแบบนี้หมายความว่าไง
ก็หมายความว่า ผมเนี่ย จะไม่ทนกับคุณอีกแล้วไง แล้วเชิญคุณไปเก็บข้าวของ แล้วก็ออกจากบ้านผมไปได้ละ
ทำ ใจเย็นนะลูก ทำ ลูกคิดดีแล้วใช่ไหมที่ลูกจะหย่ากับเขาอ่ะ
ครับแม่ ตลอดเวลาที่เราอยู่ด้วยกันน่ะ ผมไม่รู้เลยอะว่าเขาเป็นคนแบบนั้นน่ะ แล้ว ผมรับไม่ได้อะแม่ ที่เห็นเขามารังแกแม่ผมอะ
ไม่เป็นไรลูก ถ้าลูกคิดดีแล้วอ่ะ แม่ก็จะไม่ห้ามนะ
ผมขอโทษนะครับแม่ ที่ทำให้แม่ต้องมาเจอเรื่องอะไรแบบนี้
ไม่เป็นไรหรอกลูก